สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ที่เคารพรักสู้คุณสุขคนครับ และที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่อง วิทูรย์เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official กับบรรยากาศอยู่ที่วัด บ้าน เสียว ตำบล เสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัด ศรีสะเกษกันเองพี่น้องระบบ นี่ครับ พร้อม โอ้อ้วนคือใส่แว่นขึ้นเนี่ย เพื่อน เท่เท่เท่ เท่มาก ยิ่งอยู่ข้างต้นกล้วยยิ่งเท่เลย เนี่ยครับ มาเร็วมาเร็วบรรยากาศ บนเวทีของเรา วันนี้เป็นคืนที่สองคืนแรกเป็นมวยเมื่อคืนเป็นมวยครับ เมื่อนี้เป็นหมอลำ หมอลำใหญ่3 วันเลย30จะเป็นหมอลำเพชรลำเพลิน31ขวัญใจแฟนๆน้องแมนจักรพันธ์ วันที่1ปฐมบันเทิงศิลป์ วัน ที่2ก็สิเป็นจบงานเพิ่นครับ บรรยากาศพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ทางพิธีสงฆ์กำลัง สวดมนต์ครับ ทำพิธีหลังจากพระเทศไปแล้ว เป็นวัดของท่านพระครูอำเภอเบญจลักษ์ครับ ค้าแม่ขายกันเตรียมพร้อมครับ วันนี้บัตร120 บาทครับบัตรหน้างาน120 บาท
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เอานี่บัวถ่ายคลิปซื้อ
สวัสดีครับ
ชีวิตไลฟ์สดใช่ไหมถ่ายคลิป บ่ได้มีเวลาถ่ายวันนี้ <laughs>
บ่มีเวลา จอมาย่างพุ่นน่ะ
เขตพื้นที่ของ
เนี่ยบ่
พี่ประวิตรเขา
ต้องถามทีมจอนะ
มาแล้วครับเนี่ย
มาแล้วบ่
ทีมจอเพิ่นไปเอาเพิ่ม ไปเอาจอเพิ่ม
ไปเอาจอเพิ่ม
แมน
อ๋อนี่ก็อ๋อมาแล้วตัวนี้
แมน นี่เดี๋ยวมาแล้ว
อ๋อ
ทีมชุดนี้ติดตั้ง ไม่ถึงชั่วโมงครับ
ทีม
ทีมสวยๆนั่นแหละ
อยู่ปราจีนบ่
แมนครับเขาเพิ่มเอามาเพิ่มครับ
เอาจอมาเพิ่มอีก พี่น้อง
นี่พี่น้องมาลุ้นกันนั่นแหละสวยงาม นี่ครับ
ทีมใดทีมเป่า คือผู้ใดพระเอกเบล
อันไหนครับ
อ๋อนึกว่า
พี่เบลอันนี้ทินเขาเหมือนกันแค่นี้เอง
เย็นมันลงสระลง
แมน นั่นแหละทีมพระเอก ศรีสะเกษกันเอง ปลาหมึก
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
จอดไหน เข้าไปแล้วใช่ไหม เข้าไปแล้วใช่ไหม เข้าไปแล้ว พระเอกออกมาแล้วครับพระเอกออกมาแล้ว <laughs> ไปไหนแหละพระเอกเบลเข้าทางนู้นเต็มเข้านี่ก็ได้มีที่จอดเยอะอยู่ สวัสดีลูกไม่ ฝั่งนี้ก็ได้นี่ เอาเรื่องดิ ไงถ้าเข้านี่เลยไป
มันเฉียบจะทางเขาซื้อเขาก็เขาไปนี่แล้ว
ทางได้กว้าง
ภาพกระจกแล้วก็พูดถึงเบื้องไหนก็จี้กันไปเลย
แมน
รถเขาเขาหนีไหมพี่กำเขาหมุน
รถปิกอัพใหญ่กว่านี้ยังเขาได้เนาะ เอาที่ อยากจอดเอาที่สบายใจ
เอาไปนี้หมูเขารถเขาเขาหนีไหม
ไปพักแล้วที่ไหน
นอนกับพี่สาวครับ
เอาพักนู่นเหรอนึกว่ามาที่กันทะลัก เฮ้ยเดทดีกว่าเนาะ
กล้องดีหรือคนร้อนวะ
คนมันหล่อ
ไปใคร
ยังเดี๋ยวไปกิน จะรีบไปไหนล่ะ
ซื้อของกิน
เดี๋ยวพอ ให้ รายละเอียดได้ยัง โอเค วันนี้พี่มิมาไหม
มาครับแต่ช้าหน่อย
ไป หาคณะกรรมการกันเบิ่งขอรายละเอียดนั่นแหละ โฆษก ผู้หน้า ยังก็โฆษกผู้หน้ายังก็ โฆษกผู้หน้ายังก็
โอ้ยนุ่มหน้ามนต์ครับคนเกินร้อยครับ
โอ้ยหนุ่มหน้ามนต์คนเกิน
ร้อยคนร้อยเอ็ด
โอ้ย เงืดไหล
เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียด
ไป
รอแต่เวลา
เอาอันนี้ทีมไหนนี่ทีมไหนนี่ อันนี้แดนเซอร์เนาะ
อุ้ย
อันนี้ทีมแดนเซอร์ปะ
งูครับพ่อพัดก็เลยเก็บไปกับพ่อ
นี่ที่ว่าเขาว่าถูกยางเตรียมรางวัลเนี่ย
งูนี่ล่ะนี่
อันนี้พวกงูป่ะ
ว้าย
สิไปใส่ลูก นึกว่าสิเอาไอ้พัดลมกับจักรยานน้ำเขา
สิไม่ดวง
เอาไป ครับบรรยากาศพร้อม เดี๋ยวจะดึงเชือกครับ เดี๋ยวเอาเชือกมาดึง จะได้ดึง สายสัญญาณครับ นี่ ป้าต้นมะม่วง เอ้าหวัดดีครับหวัดดีแม่น้องดาว
จักพันแล้วจักหมื่นแล้ว
อีหยังนี่ล่ะ
ยอด subscribe กี่หมื่นแล้ว
มียอดค่าบ่
บ่มีแม่พ่อเพิ่งจะไล่ได้
อ๋อ เพิ่งจะได้ก็แสดงว่าครบชั่วโมง
ครบชั่วโมง
เอาขยันเอา ซ้ำมีเวลา
ไล่มื้อละชั่วโมงละพ่อ
แมนแมนนะครับ
สีตัวยงคุณวิทย์สวัสดีค่ะ
เจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่
พี่วิทย์มากนะคะ ที่เอาชุดมานำส่งแม่ดวงดาวขอบคุณหลาย
ครับผมขอบคุณ ฝากไว้
เนี่ยตึ๊ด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 พี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศอัปเดตครับ ทางพี่กับปื๊บเนี่ยครับ ลานเพลินก็พอดีเหมาะเจาะครับเนี่ยเหมาะเจาะครับ ตั้งเวทีได้สบาย ท่านพระครูก็จ้างหมอลำใหญ่ทุกปีครับ จ้างทุกปี
873
ยอดซับ
เดี๋ยวจะเอาเชือกมาดึงแล้ว จะได้ดึงสัญญาณให้ เดี๋ยวเอาเชือกมาดึงก่อน มือมิกมาพี่น้อง พี่ท็อป
ครับ
มือเห็นมือมิกไหมนี่
สวัสดีครับ
<laughs>
ข้าวก่อน
กินข้าวก่อนแล้วเสียงดังก่อนค่อยอาบน้ำเพราะจะหล่อเกิน นี่อ่ะพี่น้อง พี่น้องมาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อัปเดตให้ดูบรรยากาศหน้า บริเวณลานเพลิน เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรย์เสี่ยวพยาบาลเพชรลำเพลิน Official นำนี้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามน้ำครับ 6 เดือนแล้วครับเหรียญเขาก็ได้88เหรียญอยู่หั่นละโอ้ยเนาะ อ่ะเบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปสวัสดีครับ เอ้ายังอีก อะไรอะ
จะไปลงวัด
ทำไมได้อะไรมา
นี่ไงครับได้ครับ
ตะกร้ากับอะไร
ตะกร้ากับผ้าขาวม้า
นี่แหละคนกินบ่อยอ๋อผ้าขาวมีผ้าขาวม้าด้วยเหรอ
ใช่นี่ไง
โอ้
จานกันทำจักรยานนะ
งามครับนุ่มด้วยเลย
นุ่มนุ่มนุ่มใช่ใช่ นายกนายก โอเคโอเคครับแล้วครับแล้ว
คือไอเนี่ย